ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สามสิบ พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีเมถุนนะคะเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมก่อนอื่นเลยค่ะ ชาวราศีเมถุนคะ ให้คุณตั้งจิตนะคะ อธิษฐานนะ อธิษฐานในเรื่องของความสำเร็จต่างๆที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นทั้งเรื่องการงานการเงินโชคลาภความรักนะคะ ก็เป็นการอธิษฐานจิตให้ดวงชะตานะคะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ อาจารย์ก็จะอธิษฐานจิตไปพร้อมกับคุณนะคะ พร้อมกับการสับไพ่ทั้งหมด เก้า ครั้ง แล้วก็เลือกไพ่ สิบสอง ใบนะคะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันนะคะ ถ้าชาวราศีเมถุนท่านใดที่พร้อมแล้ว เราเริ่มกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็เลือกไพ่นะคะ สิบสอง ใบนะคะ มา หนึ่ง นะคะ การทำนายแบบนี้เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาท่านใด หากว่าชาวราศีเมถุนท่านใดนะคะ ที่รับฟังอยู่ และต้องการรับฟังคำทำนายแบบส่วนตัว กับเรื่องราวกับคำถามกับปัญหาต่างๆ ที่เป็นดวงชะตาส่วนตัวของตนเองนะคะ โดยอาจารย์ใช้หลักการที่เรียกว่า ยิปซีโค้ชนะคะ พาทุกคนอยู่กับปัจจุบันไปหาอนาคตนะ จะไม่มีการติดตรงติดตาม คือคุณจะได้แบบแนวทางอ่ะ ได้แนวทางการใช้ชีวิตนะ อาจารย์ก็สอนหลักการนี้อยู่นะคะ ถ้าคุณสนใจในเรื่องของการเรียนรู้ หรือรับฟังคำทำนายในช่วงปลายปี เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ก็สอบถามนะคะ เข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ โอเคค่ะ ชาวราศีเมถุนพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีเมถุนดวงชะตาอย่างไรนะ เมถุนเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นธาตุลมนะ ลมเนี่ยไม่นิ่งอยู่แล้ว แปรเปลี่ยนปรับ แปรเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก คิดอย่างหนึ่งก็อาจตัดสินใจได้อย่างหนึ่ง แต่เป็นคนที่ปรับตัวเก่งเข้ากับทุกคนฉลาดรอบตัวเนาะ และไพ่ประจำราศีเมถุนคือไพ่เดอะเลิฟ เป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของภาพลักษณ์อะ เป็นคนที่มีในเรื่องของทักษะเรื่องของการใช้ศิลป์น่ะ เรื่องความสวยงามนะคะ ท่านใดที่ต้องการเจาะลึกในเรื่องของนิสัยตัวตนนะคะนิสัยลึกๆ ทั้งจุดแข็งจุดอ่อนของราศีเมถุนราศีเกิดของคุณนะ ไปติดตามฟังคลิปของอาจารย์ได้นะคะ อาจารย์ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้เข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค มา เรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวราศีเมถุนดวงชะตาของคุณที่จะเกิดขึ้นในช่วง กลางเดือนพฤศจิกายนจนถึงปลายเดือนค่ะเรามาเริ่มต้นจากใบแรกนะคะใบแรกเนี่ยโอราอัศวินถ้วยมาประทับเลยนั่นหมายถึงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะเนื้อหอมนะมีเสน่ห์เป็นคนที่เขาเรียกว่าใส่ใจในภาพลักษณ์หรือมีผู้คนให้ความสนใจในความเป็นตัวตนคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะหรือคุณจะมีจุดเด่นนะคะหรือมีคนติดตามเฝ้ามองแล้วก็เป็นเรื่องแบบมีเสน่ห์พูดง่ายๆเนาะไม่ว่าคุณจะไปในทิศทางไหนไม่ว่าคุณจะเจรจาติดต่อกับใครก็ตามดูแลมีเสน่ห์น่าติดตามน่าค้นหาน่าหลงไหลอ่ะเดินทางไปทิศทางใดหรือกำลังทำอะไรอยู่ก็จะมีคนให้ความสนใจคอย support คอยดูแลคอยสนับสนุนคุณนะอัศวินถ้วยเป็นเหมือนกับเราทำอะไรเราก็จะรู้สึกเรามีคนให้ความสนใจเราอะนะคะแล้วก็มีความโดดเด่นมีความสวยงามเกิดขึ้นมีเสน่ห์น่าหลงไหลน่าจับตามองที่ความเป็นตัวตนในช่วงระยะเวลานี้หรืออาจจะมาจึงมีใครบางคนมาแสดงออกกับคุณในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ความเป็นตัวตนของคุณนะคะชาวราศีเมถุนในช่วงกลางเดือนค่ะต่อไปเราไปที่ทางเรื่องการงานต่างๆนะคะตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำค่ะคุณได้ไพ่ The Magician ถ้าไพ่ The Magician มาอาจารย์มองว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาเหมือนกับว่าสื่อสารพูดคุยกับใครแล้วมันดูคลิกไปหมดเลยอ่ะมันดูแบบคุยอะไรก็เจรจาได้ง่ายๆเกิดความลงตัวนะมีทิศทางที่ดีสื่อสารเจรจาก็สำเร็จลงตัวแบบไม่คาดคิดนะเรียกได้ว่าจะมีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นมากมายรอบตัวเนาะ Magician คือเทพแห่งการสื่อสารเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะคะแค่คิดก็สำเร็จแบบนี้ค่ะเรียกได้ว่าใครก็ตามที่กำลังติดต่อเจรจาเรื่องการงานต่างๆเอาไว้นะคะประสานงานใดๆไว้และรอในเรื่องของการตอบรับ กลางเดือนไปแล้วค่ะจะมีข่าวดีนะและข่าวดีแบบไม่คาดคิดนะแล้วก็เป็นข่าวดีที่ทำให้คุณมีความมั่นคงด้านการงานเนาะมีความสุขเป็นโอกาสอะเป็นโอกาสที่คุณรอคอยเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น เปิดใจหน่อยละกันนะคะบางทีแบบอาจจะขาดความเป็นส่วนตัวนะเพราะบางทีสองดาบมันปิดกั้นน่ะเหมือนกับยังไม่อยากให้ใครเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวมากมายนักยังปิดกั้นอารมณ์อยู่แต่ถ้าเป็นเรื่องดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมากมายขอให้คุณเปิดใจนะคะการสื่อสารการพูดคุยกับโอกาสต่างๆที่เข้ามาในเวลานี้นำพาซึ่งความสำเร็จมาให้กับคุณมีความมั่นคงด้านการงานเป็นช่องทางโอกาสเป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้นและมีเข้ามาในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนจนถึงปลายเดือนเรียกว่าดวงชะตาเปิดทางในเรื่องของการงานมีโชคดีๆเกิดขึ้นมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นมีความมั่นคงเกิดขึ้นอะไรที่คิดที่รออยู่จะได้สมหวังแล้วล่ะค่ะนะคิดว่าต้องเปิดใจหน่อยนะอย่าปิดกั้นนะคะต่อไปเราดูเรื่องของรายรับรายได้การเงินหน่อยนะคะการเงินรายรับรายได้ที่รับมาคุณได้ไพ่สี่ถ้วยบางทีก็ยังกังวลอยู่เนาะยังไม่ได้เปิดทีเดียวอย่างที่บอกเห็นไหมคะสองดาบก็ยังปิดกั้นสี่ถ้วยก็ยังปิดกั้นอยู่นะคุณยังไม่ไม่เหมือนมันไม่ได้ไม่ได้เปิดทั้งหมดนะยังมีอะไรที่คุณมีความกังวลใจอยู่ในเรื่องของสถานการณ์ด้านการเงินรายรับรายได้คุณยังมีความกังวลใจ มีรายรับเข้ามาก็จริงนะการเงินของคุณดีอยู่แต่คุณยังมีความกังวลใจกับสิ่งที่คาดหวังไว้หรือตั้งเป้าไว้ว่าควรจะได้ตามนั้นตามนี้มันอาจจะยังไม่มาตามกำหนดการที่เราคิดเอาไว้อย่างเช่นตั้งเป้าว่าต้องมาร้อยแต่มาเจ็ดสิบคุณก็เลยมีความกังวลใจยังแบบอึดอัดไม่กล้าที่จะเปิดรับทั้งหมดหรือมีเรื่องอึดอัดใจบอกใครไม่ได้มีความลับบางอย่างเป็นถูกปกปิดเอาไว้หรือมีอะไรในใจที่มีความกังวลใจอยู่แต่บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมายเป็นความสุขเป็นเรื่องงานเลี้ยงเฉลิมฉลองเป็นเรื่องของ ความสำเร็จเกิดขึ้นรอบตัวเพียงแต่ตัวคุณนี่แหละค่ะอึดอัดใจแล้วก็ไม่อยากจะให้ใครรู้ด้วยว่าในใจเรามีความกังวลใจอะไรอยู่เลือกที่จะเก็บเอาไว้แล้วเก็บไว้คนเดียวแล้วปิดกั้น แต่บรรยากาศรอบตัวเนี่ยดูแล้วมีความสุขเนาะมีความสำเร็จอะไรที่คุณคิดจะลงทุนก็จะพบช่องทางโอกาสจะมีการเงินที่ดีจะมีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองจะมีบรรยากาศที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะจะมีผู้คนมาก็เรียกว่ามายินดีอ่ะในเรื่องของความสำเร็จในดวงชะตาของคุณเองในช่วงระยะเวลานี้แต่ในใจเราอ่ะยังแอบกังวลอยู่เล็กๆนะคะก็ขอให้เปิดใจเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้เรียนรู้จากผู้คนต่างๆที่เข้ามาในเวลานี้ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเพราะโอกาสมาแล้วสื่อสารดีๆคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะคะฉลาดแล้วก็มีไหวพริบอยู่แล้วคุณจะปรับเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยตัวเองเรียกได้ว่าการงานมาดีดวงชะตาเปิดทางงานการเงินก็ดีแต่ต้องเปิดใจที่จะรับฟังนะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยนะคะต่อไปเราเรื่องของความรักความรักคนในคู่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างเข้าอกเข้าใจกันเขาเรียกว่ามอบความไว้วางใจให้คำปรึกษาให้กำลังใจเนาะหกถ้วยเนี่ยเหมือนกับความรู้สึกต่างๆเป็นที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอย support ซึ่งกันและกันทำให้บรรยากาศภายในครอบครัวมีทิศทางที่ดีอะเนาะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาของการเติบโตด้านความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ทีเดียวนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะคนโสดล่ะคะคนโสดบอกเลยค่ะมีโอกาสที่คุณจะได้พบคนถูกใจและกลายเป็นความรัก ครั้งใหม่มีโอกาสที่ดีเรื่องของความรักเกิดขึ้นและเป็นการเป็นเป็นลักษณะของได้พบใครบางคนที่ถูกใจในงานเลี้ยงในงานเฉลิมฉลองหรือเป็นลักษณะงานปาร์ตี้สังสรรค์ต่างๆจะได้พบคนถูกใจนะคะจะได้พบใครบางคนที่แบบดูแล้วเข้าตาแล้วคุณมีเสน่ห์ด้วยอ่ะผู้คนก็จะเข้าหาคุณอ่ะก่อเกิดเป็นความรู้สึกที่ดีไม่แน่นะคะกลายเป็นความรักได้พบเนื้อคู่ของคุณในเวลานี้และตกลงปรงใจเกิดขึ้นก็ได้นะเป็นความรักที่ดีเป็นโอกาสการเริ่มต้นด้านความรักที่คุณรอคอยที่คุณปรารถนาอยู่เป็นความรักเป็นความสดใสแสดงว่าความรักของคนโสดค่อนข้างจะโดดเด่นได้พบคนถูกใจนะคะนี่ความรักของคนโสดนะคะต่อไปเรารู้สุขภาพร่างกายและสิ่งควรระมัดระวังค่ะสุขภาพร่างกายบอกเลยค่ะว่าระวังเนี่ยบางทีเราคิดเยอะนะ คิดเยอะกังวลแล้วเก็บอะไรไว้ในใจไม่ยอมบอกใครเนี่ยให้ระวังเรื่องสุขภาพเนาะคิดเยอะๆกลายเป็นมันอยู่ในใจอ่ะให้ระวังเรื่องสุขภาพที่เราชอบเก็บเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคิดแล้วก็ไม่ปล่อยออกไปทำให้คุณอาจจะล้มป่วยได้ไม่รู้ตัวนะหรือบางทีเราต้องการอยู่นิ่งๆไม่อยากจะทำอะไรเลยอ่ะเพราะใจเราแบบบางทีแบบมันเหนื่อยมันเพลียมันอยากจะแบบนิ่งๆอยากจะแบบอยู่กับตัวเองเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นไปได้ก็ใส่ใจดูแลตัวเองหน่อยนะเพราะบางทีตอนนี้คุณใส่ใจคนอื่นมากจนบางทีหลงลืมดูแลตัวเองอ่ะต้องดูแลตัวเองสุขภาพของตัวเองสำคัญนะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองต้องมีเขาเรียกว่าเหมือนกับใจไม่นิ่งอารมณ์หงุดหงิดหรือมีเรื่องขุ่นใจอยู่อะไรบางอย่างจะทำให้เกิดการล้มป่วยได้นะ ช่วงนี้ถ้าสื่อสารเจรจากับผู้ใหญ่จะนำมาซึ่งความสำเร็จผู้ใหญ่เนี่ยจะมอบในเรื่องของช่องทางโอกาสต่างๆด้านการงานการเงินให้กับคุณนะเรียกได้ว่าช่วงนี้จะแวดล้อมไปด้วยคนที่มีอำนาจวาสนามีบารมีแต่คุณต้องเปิดใจฟังด้วยนะคะคุณอาจจะได้รับคำแนะนำดีๆบางอย่างเกิดขึ้นรอบตัวเนาะอย่าปิดกั้นนะคะการปิดกั้นไม่ได้ส่งผลดีนะคะส่งผลกระทบในเรื่องของสุขภาพด้วยต่างหากเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วก็เปิดใจรับฟังโอกาสดีๆเกิดขึ้นรอบตัวนะไพ่ถ้วยออกค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศโดยรวมเนี่ยมีความสุขในเรื่องของความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่งานก็โดดเด่นการเงินก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีงานในที่คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์ในเวลานี้ค่ะก็ดวงชะตาของคุณก็จะเป็นทิศทางนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะดวงชะตาของคุณในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงปลายเดือนนะคะก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์นะคะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรัก และท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เนาะ ในเรื่องของดูดวงต้อนรับปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจึงช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อะฮะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อื ม ๆ ๆ เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะอาจารย์
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้ และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อ คือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้ แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะ
เหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลม ทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่า คุณฟังนะคะ เลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะ แถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอน ถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจน แล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วย ถูกปะ